sa chả bảo, xem nhạc khai máu gì? ờ, chơi bạc game này <laughs> nhở? <vành> cô nói là ừ. làm lại đấy? này số bạc. ừm, xài ma weza, đặt ma tiền lâm cám, đá này. Sì, này sửa chữa lành. Ayyanga. Bé chịu yên đi nha bao nhiêu lát xo ra nè nó. Bác hát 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 lẩu rồi đó, từ nay ở Bà Hề sẽ <coughs> rất là mắm mì nè, từ mày từ Cha <coughs> Uchi, từ mày Bà Hề, Thái Lai Bò Bì, này, đó, bùp bùp, bala, bù xiu, bala, babbula, bù xiu shabu la bala, abu shabu bar, còn lâu là mất tao đã bùp bù xiu mất แกดิมาแชทไลฟ์ปาร์ต <laughs> <festivals Rainbow noon> <laughs> uh ี huh ้ရှင်เนาะปุปูเน้นๆปุปูชาปูลาบาแล้วไม่เต็มเนาะเนาะดิมาแชทไลฟ์ปาร์ตี้ရှင်อะยังซ่ากองได้ปังๆเมียโอบาเนาะจะมาแชทมาตัดแล้วจะมาชาตั่งออกแล้วป่ะอะไรရှင်ซ่าบีฉิบันจายาไม่ตีอยู่นะตัวเนี้ยบะโลแชทตาแล้วဆိုจะมาไม่ตีโบจะมายะคานเลนอยู่ย่าแมะอัพเดทแล้วโซดปุปูชาปูเล่าซ่าฉินโลเนาะ มางาปีเลแท้ท้าบาีเชนต่างาปีเลแท้ท้าแด้วตัวเจ้าง,งาปียมาแท้กเราเนาะตางาเศร้าในบารีเชนยงาและป่าเดยนะตายีซูมัติยีซูมัติเช้า,า,ชาก,กิโลมาทาทมาคลีดซาบบมาเพลในบารเชนจะ,จะนแบจมันล่นในไบเพลยเราแมนะ่เนาะ อยากทายเมาส์ต oh. um, ีสวยเนาะเลยโหแย่ๆต้องสั่นหมดโอ้นี่เอ่อเมาส์เนี่ยพัดอ่ะแน่ๆไปอดีแน่แบบเนี้ยอดีเนี่ยพัดแกเลยอ้าเหรอโยมว่าแซ่ดายอยากทายเมาส์ตีป่ะอยากทายรอเลยซอสชมนะจ๊ะมาป่ะเนาะเมาส์ตีจะมามหาทาได้ไม่ได้แกแรงอ่ะเอ่อเยโซเมาส์ตีป่ะ

นะจม่าอัญญาสเปเชียลจุยแหละจม่าใส่มาชื่อแต่อ묘다อ묘ตะมีเนี่ยก่อนเนาะทํามาปังมากเนาะเสมาเนี่ยก่อนเนาะสเปเชียลจุยมาแหละพี่รู้สึกดูอะเทนตกอย่างจม่าเนาะซาพี่อะเทนตกหน่อยอ่ะอ่าสรุปอ่ะสิอย่างก่อนจม่าทําไปเส็ดจุยบ่ใช่จม่าตัวจม่าเลยดูดูไปอะเทนตกจม่านัตตะมีสรันนัตตะมีป่ะอะไร Nhưng mà, mà rất là khuyến khích của nó Thì rất là thật Đó là ngã bà, ngã thẻ bà đi chứ Cái okay, chết đôi dây chấm hình nhiều chỉ lại bà ổng xin, nhẹ khai mắt đi bà Oh my god Chị xem, sụp qua nè Oh my god Cái okay, tìm mà ngã thẻ lấy bà bì xin Ê, nó cũng lo thấy ngã ổng thẻ lấy bà Cái, ảnh nhá, sắp xa phòng xàm nhiều bọn nó จะมาชัดต่ตลบ่บจะมาช็ดลาบาริสเนาะฟิลเชียมาเร็มาเยตัวามาพิเนี่ยจะมาตรวจะาคาได้ซามายุยังสามระมัดัปุเนาะ j จสซุสกิดเชิตัวยีไล่าูชูช้เช้เลยเนาะอยาสเปเชียญาตัวบาบิชินตาแล้ยใครเมาตีอ้ย่าจะมาเรามาต่เปียม่เลยจะมาจูบๆปานๆเลย เราลายบาเลยเช่นน้อแม่รับมาลาสุระคอมเมนให้มายืล้ลายบาเนะจีซื้อบาเสร็จเอ๊ะที่มาพิซงตัวบาพี่เชนตาเงาแผ่บ,บ,บาที่อยากเอาไหมตาหิ่ายอยากเอาไหมตาซือวมาทำมามแค่ทีไปไลายบาเห็นโจแค่ทย่ไปลายบาใช่ไอ้เนี้ยสเป,ปเชียลกาเอ๊ะซาจีมาติแม่เนาะสภาพบชีมันนี่จานเนะน่เนาะมีโรเด็ ทีมาบาร์เยข่เมาตีบาริเนโอมายก็เราจะกตลบเือเราไปไรบารนล่าซาจะไปก็บาร์เชนตีมาเนาะแกตีมาเนาะแกสามเอินโอมาก็ตีมาที่ไรบา,นายยเนอยสเปชยไข่เมาตีบาินงาแพ้และปาบารชนยไข่เมาตีเลยบาินาซ่าจะบายไข่เมาตีเออชเคก้านอ่ะ

ไปอ่าตอะไรเหมือนนะ